คือก่อนที่จะเกิดสงครามญี่ปุ่นรัสเซียเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีทหารล้มตายกันเยอะเลยที่ล้มตายไม่ใช่จากสงครามนะแต่ว่าเกิดจากท้องเสียเพราะว่าไปกินอาหารไม่สะอาดน้ำดื่มไม่สะอาดแพทย์ประจำกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยคิดค้นยาชนิดหนึ่งขึ้นมายาที่ว่านี้ค่ะสกัดมาจากไม้สนเป็นยาเม็ดสีดำแต่ปัญหาคือกลิ่นมันแรงซะเหลือเกินมันกลืนยากบรรดาผู้บังคับบัญชาก็เลยใช้เสียงแตรเป็นสัญญาณเป่าแป้นหนึ่งขึ้นมาทุกคนต้องกินยาพร้อมกันเมื่อได้ยินเสียงแตรหลังจากที่นัดรวมพลมากินอาหารแล้วและเสียงแตรที่ให้สัญญาณทหารกลืนยาพร้อมๆกันเนี่ยมันก็เป็นที่มาของเซโรงังค่ะ
เมื่อเกิดอาการท้องเสียหรือปวดท้องเนื่องจากอาหารและน้ำดื่มไม่สะอาด นึกถึง เซโรงัง
จำได้ไหมตอนเด็กๆเราเคยดูโฆษณาเซโรงังกันหรือเปล่ามีเสียงแตรอย่างนี้เลย